Hello kids, welcome back to the class with teacher เพียงตะวัน สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูเพียงตะวันวิทยาวิโรจน์ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนคำศัพท์น่ารู้ครั้งที่1กันนะคะ ก่อนจะไปเรียนมาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่1เพื่อทบทวนคำศัพท์ในบทเรียน ข้อที่2ฝึกสะกดคำศัพท์ในบทเรียนให้ถูกต้อง ข้อที่3ออกเสียงคำศัพท์ได้ถูกต้อง และข้อที่4จำความหมายของคำศัพท์ได้ เดี๋ยวเด็กๆตามคุณครูไปทบทวนดูนะคะ
Students' Book, Starter Unit. Exercise 3. Listen and sing.
Hello.
Hello, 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 Jenny. Hello, hello, hello. Hello, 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 Bobby. Hello, hello, hello. Hello, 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 Tommy. Hello, hello, hello. Hello, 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 Jenny. Hello, hello, hello. Hello, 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 Bobby. Hello, hello, hello. Hello, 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 Tommy. Hello, hello, hello.
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนได้ฟังเพลง Hello ไปแล้ว นอกจากในเนื้อเพลง Hello ซึ่งแปลว่าสวัสดีนะคะ ในเนื้อเพลงก็จะมีเด็กๆอยู่3คนได้แก่เจนนี่ บ๊อบบี้ แล้วก็ทอมมี่ใช่ไหมคะคำว่า Hello เป็นคำทักทายนะคะ Hello คำแรก สะกดแบบนี้ค่ะ H E L L O ออกเสียงว่า Hello เด็กๆออกเสียงนะคะ Hello แปลว่าสวัสดีนั่นเองค่ะ นอกจากคำว่า hello ที่แปลว่าสวัสดีแล้วนะคะ ยังมีอีกคำหนึ่งนะคะ ที่แปลว่าสวัสดีเหมือนกัน คำนั้นก็คือ hi Hi สะกดว่า H I ออกเสียงว่า Hi แปลว่า สวัสดีค่ะ ทั้ง Hello และก็ Hi ซึ่งมีความหมายว่าสวัสดี Hello ใช้กับคำทักทายกับเพื่อนฝูงที่เรายังไม่ค่อยสนิทนะคะสักเท่าไหร่ แต่เมื่อสนิทกันไปแล้วนักเรียนเจอกันทุกวันนักเรียนอาจจะใช้คำว่า Hi แทนคำว่า Hello ก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมีเพลงที่สองให้เด็กๆฟังนะคะ เกี่ยวกับคำทักทายนี้ละค่ะ เด็กๆตามไปฟังกันเลยนะคะ
Students' Book, Unit 1, Lesson 1. Exercise 5. Listen and sing.
It's nice to meet you. Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Bobo. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Hi, I'm Tina. Hi, I'm Sam. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Bobo. It's nice to meet you. It's nice to meet you. Hi, I'm Tina. Hi, I'm Sam. It's nice to meet you. It's nice to meet you.
ค่ะนักเรียนสำหรับเพลงที่นักเรียนได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็มีคำว่า hi ที่แปลว่าสวัสดีด้วย และเราเพิ่มคำว่า nice to meet you ลงไปด้วย ตัวละครในเพลงก็จะมีเพิ่มขึ้นคือเจนนี่ ทีน่า โบโบ และก็แซมใช่ไหมคะ เด็กๆเรียนมาแล้วตลอดทั้งเทอมที่1นะคะ นี่ก็เทอมที่2แล้วนะคะต่อไปไปดูสำนวนที่เด็กๆได้ยินจากเพลงนะคะ ประโยคที่ว่า nice to meet you nice to meet you เด็กๆออกเสียงตามค่ะ nice to meet you ประโยคที่ว่า Nice to meet you แปลว่า ดีใจที่ได้เจอเธอ หรือดีใจที่ได้พบเธอ หรืออีกความหมายหนึ่งอาจจะแปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักคุณ ยินดีที่ได้รู้จักเธอนะคะ เด็กๆสามารถนำประโยคนี้ไปใช้เวลาพบเพื่อนนะคะ หรือเจอเพื่อนใหม่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมีกิจกรรมท้ายบทเรียนให้เด็กๆได้ทบทวนด้วยค่ะ สำหรับกิจกรรมท้ายบทเรียนนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนัง ใบงานที่คุณครูแจกให้หน้าตาแบบนี้นะคะ เด็กๆได้รับทุกคนแล้วนะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดไปที่หน้านี้ค่ะ Unit 5 Unit ที่ 5 Day and Month วันและเดือนนะคะ เป็นการทบทวนค่ะจำนวนวันทั้ง 7 นะคะ แล้วก็เดือนทั้ง 12 มาดูหน้าแรกนี้นะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือและฝึกออกเสียงพร้อมตกแต่งให้สวยงามนะคะ อันแรกนะคะ เด็กๆดูนะคะ Sunday แปลว่าวันอาทิตย์ เด็กๆเขียนใช้ดินสอลากเส้นตามตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ ภาษาไทยนะคะ แล้วข้างหน้าเป็นเลข 7 ใช่ไหมคะ ให้ระบายสีเอาสีนะคะ ระบาย เลข 7 ด้วยค่ะ Sunday ไปแล้วนะคะ Monday Monday แปลว่าวันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ และสุดท้าย Saturday วันเสาร์ เด็กๆอย่าลืมเขียนเส้นโยงเอกตามนะคะ ตามอักษรเหล่านี้ให้คล่องเลยนะคะ จากนั้นระบายสี เส้นประนะคะ ให้สวยงามด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าต่อไปค่ะ มาดูหน้านี้กันนะคะ ยังอยู่ใน หน่วยที่ 5 อยู่นะคะ ต่อจากเมื่อสักครู่นะคะ วันทั้ง 7 นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำแปลภาษาไทยของแต่ละวัน พร้อมตกแต่งให้สวยงาม Sunday วันอาทิตย์ Monday วันอะไรคะ เด็กๆเขียนภาษาไทยใต้ รูปภาพในวงกลมนี้นะคะ Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday นะคะ เด็กๆ นอกจากเขียนความหมายแล้วระบายสีตกแต่งให้สวยงามด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าที่ 3 กันนะคะ มาดูหน้าต่อไปกันนะคะ ในหน้านี้ เขาบอกให้นักเรียนวาดภาพกิจกรรมที่อยากทำในแต่ละเดือน โดยคำนึงถึงสภาพอากาศเป็นหลัก ในหน้านี้คุณครูยังไม่ให้นักเรียนวาดภาพกิจกรรมนะคะเรามาทบทวนชื่อเดือนทั้ง 12 เดือนกันก่อนนะคะ อันแรกนะคะ January January เด็กๆออกเสียงด้วยนะคะ January แปลว่าเดือนมกราคมค่ะ เดือนที่2ค่ะ February February เด็กๆออกเสียงนะคะ February แปลว่าเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เดือนที่3ค่ะ March March แปลว่าเดือนมีนาคม ต่อไปเดือนที่4 April April แปลว่าเดือนเมษายนค่ะ ต่อไปเดือนที่5 May May เดือนพฤษภาคมค่ะ เดือนที่6 June June แปลว่าเดือนมิถุนายนค่ะ ต่อไปเดือนที่7 July July แปลว่าเดือนกรกฎาคม เดือนที่8 August August แปลว่าเดือนสิงหาคมค่ะ เดือนที่9 September September เดือนกันยายนค่ะ เดือนที่10 October October แปลว่าเดือนตุลาคม เดือนที่11 November November แปลว่าเดือนพฤศจิกายนค่ะ และเดือนสุดท้าย เดือนที่12 December December นะคะ December แปลว่าเดือนธันวาคมค่ะ เด็กๆไปฝึกออกเสียงชื่อเดือนทั้ง 12 นี้นะคะ ให้ถูกต้องเปิดคลิปฟังเสียงหลายๆ ครั้งก็ได้นะคะ แล้วเด็กๆก็ไปทำกิจกรรมหน้าต่อไปกันเลยค่ะ กิจกรรมในหน้านี้ก็คือ ให้นักเรียนนำชื่อเดือนภาษาอังกฤษในตารางข้างบน เขียนลงไปตามหมายเลขนะคะ ตั้งแต่ 1 ถึง 12 โดยเรียงตามลำดับชื่อเดือนนะคะ ทั้ง 12 เดือนภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งนักเรียนได้เรียนไปในตอนก่อนนี้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถย้อนกลับไปดูแล้วก็เอามาเขียนได้เลยค่ะ จากนั้นระบายสีให้สวยงามด้วยค่ะ และกิจกรรมในหน้าสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือและฝึกอ่านออกเสียง พร้อมตกแต่งให้สวยงามค่ะ ชื่อเดือนใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษ January ชื่อภาษาไทยมกราคม ให้เด็กๆใช้ดินสอลากเส้นนะคะ ตาม อักษรภาษาอังกฤษและอักษรภาษาไทยนะคะ จากนั้นระบายสีขวดโหลให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเพียงตะวันลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับการฝึกทบทวนคำศัพท์ครั้งที่2ค่ะ See you next time. Goodbye.